สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง มีนา ห้าห้า นะครับ โจทย์กำหนดว่าถ้า d เป็นจำนวนเต็มบวกที่มากกว่า หนึ่ง และจำนวน หนึ่งศูนย์ห้าเก้า หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด และ สองสามหนึ่งสอง หารด้วย d แล้วมีเศษเหลือเท่ากันคือ r แล้วค่าของ d บวก r เท่ากับเท่าใด โอเค ข้อนี้ถ้าพี่แบงค์นึกนะครับ มันเหลือเศษเท่ากันเนี่ย มันน่าจะเป็นเรื่องพวกขอรมครนเนี่ยแหละ พี่แบงค์เลยตั้งแบบทฤษฎีการหารขึ้นมา เขาบอกว่าหารด้วย d แปลว่า d คือตัวหาร หนึ่งศูนย์ห้าเก้า หารด้วย d ก็คือ หนึ่งศูนย์ห้าเก้า เท่ากับ d คูณผลหาร พี่แบงค์ไม่รู้ว่าผลหารคืออะไร ก็เลยให้เป็น a เศษเหลืออยู่ r เก็บเป็นสมการที่หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด หารด้วย d มันคือ db บวก r เพราะว่าพี่แบงค์ไม่รู้ว่าผลหารมันจะเท่ากันหรือเปล่า ซึ่งโดยปกติมันก็ไม่ควรจะเท่ากันสักเท่าไหร่นัก ส่วนตัวสุดท้ายคือ สองสามหนึ่งสอง มันเท่ากับ ดี ซี บวก r พี่แบงค์ตั้งตามทฤษฎีการหารทั่วๆไปนะครับ ทีนี้หลักการก็คือพี่แบงค์พยายามจะเอา r ให้มันหายไป จะต้องใช้ สองลบหนึ่ง ต้องทำทั้งทั้งสามอันเลยนะครับ แล้วก็ สามลบสอง แล้วก็ สามลบหนึ่ง ทำให้ครบทุกคู่นะครับ โอเค ถ้าเอา สองลบหนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด ลบกับ หนึ่งศูนย์ห้าเก้า จะเหลือ สามร้อยห้าสิบแปด ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น ดี บี ลบ ดี เอ หรือจริงๆ ถ้าพี่แบงค์ดึงตัวร่วมออกมันก็คือ d ของ b ลบ a ป่ะครับ จริงไหม แล้ว r กับ r ก็หายกันไป ถูกไหมครับ แล้วถ้าเอา สามลบสอง ล่ะ เอาสมการที่สามลบด้วยสมการที่สอง จะเหลือ แปดร้อยเก้าสิบห้า มีค่าเท่ากับ d c ลบ db แปลว่า แปดร้อยเก้าสิบห้า มีค่าเท่ากับ d ของ c ลบ b และสุดท้ายเอาสมการที่สามลบสมการที่หนึ่ง ซึ่งจะได้ออกมากลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม มีค่าเท่ากับ d ของ c ลบ เอ่อ โอเค dc ลบ da แปลว่า หนึ่งสองห้าสาม มีค่าเท่ากับ d ของ c ลบ a โอเค พี่แบงค์ให้ความสำคัญของสามสมการนี้นะครับ จากการที่เราเห็นอย่างนี้เนี่ย นั่นหมายความว่า d อ่ะจะต้องหาร สามร้อยห้าสิบแปด ลงตัวถูกไหม d หาร สามร้อยห้าสิบแปด ลงตัว และ d ก็หาร แปดร้อยเก้าสิบห้า ลงตัว และ d ก็หาร หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ลงตัว เพราะฉะนั้นแปลว่า d คือตัวหารร่วม ถูกไหมครับ พี่แบงค์ใช้คำว่าแค่ตัวหารร่วมนะ ไม่ใช่หารร่วมมากนะ เป็น d เป็นตัวหารร่วมของ สามร้อยห้าสิบแป ด แปดร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็หนึ่งสอง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ทีนี้เวลาที่เราอยากจะหาตัวหารร่วมเนี่ยโดยปกติเราก็จะไปหาตัวหารร่วมมากออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยแยกตัวประกอบตัวหารร่วมมาก ทีนี้เวลาเลขใหญ่ๆแบบนี้การหาหรมเนี่ยเราก็จะหาโดยใช้การทำยูคลิด แล้วถ้ามีสามตัวเนี่ยนะครับพี่แบงก์ก็จะใช้ยูคลิด สองตัวแรกก่อนเอ่อสองตัวน้อยก่อน สามร้อยห้าสิบแปดคูณ หารยังไงเอ่ยเอาสามร้อยห้าสิบแปดหารตัวนี้ ผลลัพธ์ออกมาได้สอง สองคูณออกมาได้เจ็ดร้อยสิบหก พอลบเลขออกมาจะเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งบังเอิญว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าโอ้โหพอดีเลยคูณสองกลายเป็นสามร้อยห้าสิบแปด เหลือเศษศูนย์ แปลว่าหรมคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เอาหรมของตัวนี้นะครับมาทำกับตัว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ต่อ ก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากับหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ซึ่งปรากฏว่ามันได้ เจ็ดพอดี เจ็ด เก้า หกสิบสามใส่สามทดหก ออกมาได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าโอเคได้พอดีเลยคือศูนย์มันหรมของสามตัวนี้ คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า D คือตัวหารร่วม D คือตัวหารร่วม แต่เรารู้ว่าตัวหารร่วมมากคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเนี่ยมีตัวหารอะไรบ้างครับ ก็คือมีหนึ่งกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าป่ะ แต่เขาบอกว่า d เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกที่มากกว่าหนึ่ง ดังนั้นมันก็คือตัดหนึ่งทิ้งก็เลยตอบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ระวังให้ดีนะครับ การที่เราทำแบบนี้เราพยายามพี่แบงค์พยายามจะบอกว่าพยายามใช้คำว่าตัวหารร่วมตัวหารร่วมมากให้ถูกต้อง ก่อนที่จะไปตัดสินมัน เกิดถ้าเมื่อกี้เขาไม่ได้บอกว่า d ต้องมากกว่าหนึ่งอ่ะคำตอบข้อนี้อาจจะมีหลายชุดก็ได้ เข้าใจไหมครับ พอเรารู้ว่า d คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ทีนี้อยากจะหาตัว r ทำยังไงดี พี่แบงก์ก็เลยเอาหนึ่งศูนย์ หนึ่งพันห้าสิบเก้าเนี่ย มาหารด้วยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเพื่อที่จะดูซิว่ามันจะเหลือเศษเท่าไหร่ ปรากฏว่าหารออกมามันได้เจ็ด เจ็ดคูณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าได้เท่าไหร่ครับ เจ็ด เก้า หกสิบสามใส่สามทดหก เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดไม่ใช่เจ็ดขอโทษครับ เอ่อเอาใหม่ ได้สัก เพราะว่าเมื่อกี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณเจ็ดมันได้หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ใช่ไหมพี่แบงค์หารผิดไป เอาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณเท่าไหร่ดีเอ่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คูณสักห้าละกัน ห้า เก้า สี่สิบห้า ใส่ห้าทดสี่ ห้า เจ็ด แปดสิบห้า แปดสิบเก้า โอเค ถ้าใช้สักห้านะครับ จะได้แปดร้อยเก้าสิบห้า ตัวนี้เหลือสี่ เอ่อ ตัวนี้ต้องขอยืมข้างหน้ามา กลายเป็นสิบห้า ตัวนี้กลายเป็นหก ตัวนี้กลายเป็นหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นนั่นหมายความว่า d dog คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า r คือหนึ่งร้อยหกสิบสี่ โจทย์ถามหาว่าแล้ว d บวก r ได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บวก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ได้เท่าไหร่ครับ สี่บวกเก้าได้สามทดหนึ่งกลายเป็นสามร้อยสี่สิบสาม ดังนั้นข้อนี้เลยตอบสามร้อยสี่สิบสามนะครับ อย่าลืมว่าเวลาเหลือเศษเท่ากันนะครับ คือจริงๆเนี่ยมันเป็นเทคนิคตายตัวของมันเลย วิธีการตายตัวว่าจะต้องเอาสมการสามสมการลบกัน โอ้ อันนี้เมื่อกี้พี่แบงค์เขียนผิดเนาะ อันนี้ต้องเป็นสมการที่สามขอโทษครับ โอเคนะครับ